โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ลิงก์ที่เป็นอันตราย พวกนี้คือวิธีที่คนจะหลอกลวงคุณได้ในศตวรรษที่ 21 แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนพยายามขายหอไอเฟล บิ๊กเบน หรือแม้แต่สะพานบรุกลินให้คุณ ยากที่จะเชื่อ แต่ทั้งหมดนี้และเรื่องที่คล้ายกันอื่นๆอีกมากมายเกิดขึ้นตลอดประวัติศาสตร์ คุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับจอร์จซีพาร์เกอร์ หนึ่งในนักต้มตุ๋นชาวอเมริกันที่น่าหลงใหลที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่ทำงานในช่วงปลายทศวรรษที่ 1800 นักต้มตุ๋นเป็นคำที่ใช้เรียกคนที่หลอกลวงผู้อื่น ขั้นแรกก็สร้างความไว้วางใจ จากนั้นก็เกลี้ยกล่อมให้คนเชื่อในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง พาร์เกอร์เป็นชาวนิวยอร์กโดยกำเนิดและเขาหาเลี้ยงชีพด้วยการขายแลนด์มาร์กต่างๆที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของ เขาขายอสังหาริมทรัพย์ยอดนิยมเช่น เทพีเสรีภาพ เมดิสันสแควร์การ์เดน พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทน และแน่นอนสะพานบรุกลิน ซึ่งทำให้เขาเป็นที่รู้จักมากที่สุด เขาขายสะพานซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งหนึ่งเขาได้ราคาถึง 50,000 ดอลลาร์ เจ้าของใหม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาตกเป็นเหยื่อของนักต้มตุ๋นจนกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนิวยอร์กจะสั่งห้ามไม่ให้พวกเขาทำสิ่งที่ปกติคุณจะทำกับทรัพย์สินของคุณได้ เช่น การตั้งด่านเก็บค่าผ่านทางกลางสะพานบรุกลิน สะพานบรุกลินเปิดให้บริการในปลายศตวรรษที่ 19 มันเป็นสะพานที่เก็บค่าผ่านทาง ซึ่งหมายความว่าคนเดินเท้าต้องจ่ายเงินทุกครั้งที่ต้องการข้าม คนขี่ม้าต้องจ่าย 5 เซนต์ และถ้าคุณมีม้าและเกวียนก็ต้องจ่าย 10 เซนต์ ผู้คนหลายหมื่นคนจะข้ามสะพานทุกวัน ขณะที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปทำงานจากบรุกลินไปยังแมนฮัตตัน 2-3 ปีต่อมาค่าผ่านทางคนเดินถนนนี้ถูกยกเลิก เพราะงั้นก็เห็นได้ชัดว่าบางคนคิดว่าพวกเขาจะกลับไปเก็บเงินอีกได้ พาร์เกอร์มักจะเลือกใช้ชื่อต่างๆ เช่น วอร์เดน เคนเนดี เจมส์ เจ โอไบรอัน มิสเตอร์เทเลอร์ มิสเตอร์โรเบิร์ต เป็นต้น ในขณะที่พยายามหลอกลวงผู้อื่น นอกจากนี้เขายังใช้วิธีการต่างๆ มากมาย เพื่อแสดงตนว่าเป็นเจ้าของตามกฎหมายของทรัพย์สินที่เขาขาย ตัวอย่างเช่น การปลอมแปลงเอกสารเพื่อทำให้การหลอกลวงของเขาน่าเชื่อถือมากขึ้น และตั้งสำนักงานขายปลอมเมื่อจำเป็น นอกจากนี้ตอนเขาขายอนุสรณ์สถานแห่งชาติ เขายังสวมรอยเป็นหลานชายของนายพลด้วย สถานที่ยอดนิยมแห่งหนึ่งที่เขาขายบ่อยๆคือเกาะเอลิส เขารอผู้คนที่มาจากประเทศต่างๆ โดยเฉพาะผู้ที่มีเงินและต้องการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ เป้าหมายที่เขาชื่นชอบไม่ใช่แค่คนที่ต้องการย้ายมาที่อเมริกาเท่านั้น แต่ยังเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนิวยอร์กเป็นครั้งแรกอีกด้วย ช่างเป็นการต้อนรับที่แย่จริงๆนะ ที่สหราชอาณาจักรมีชายคนหนึ่งที่ทำสิ่งที่คล้ายกันแต่ในทางกลับกัน อาเธอร์ เฟอร์กูสัน ขายอนุสรณ์สถานแห่งชาติของอังกฤษที่มีชื่อเสียงและทรัพย์สินสาธารณะอื่นๆให้กับนักท่องเที่ยวที่มาจากสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษที่ 1920 เขาขายอนุสรณ์สถานเช่น บิ๊กเบน เสาเนลสันในจัตุรัสทราฟัลการ์และพระราชวังบักกิงแฮม และใช่เขายังขายอาคารเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยหาผู้ซื้อรายอื่นมาซื้อไปเรื่อยๆ เขาหลอกลวงผู้คนจำนวนมากได้ เนื่องจากผู้ซื้อไม่ได้มีข้อมูลมากนัก อีกทั้งพวกเขายังอายเกินกว่าจะบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาต่อสาธารณะเมื่อรู้ความจริง จากนั้นเฟอร์กูสันก็ไปสหรัฐอเมริกาและขายทำเนียบขาวให้กับเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ที่ต้องจ่ายเงิน 100,000 ดอลลาร์ต่อปี เช่นเดียวกับจอร์จพาร์เกอร์ เฟอร์กูสันก็พยายามขายเทพีเสรีภาพให้กับนักท่องเที่ยวจากออสเตรเลีย ชายคนนั้นต้องการซื้อโครงสร้างที่น่าประทับใจนี้ แต่เขาเก็บเงินได้ไม่ทันเวลา เฟอร์กูสันเริ่มใจร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ เขาพูดเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาและกดดันให้ผู้ซื้อของเขาหาเงินมาให้ได้ ในไม่ช้าผู้ซื้อก็เริ่มสงสัยเอามากๆ ในที่สุดเขาตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟัง ในที่สุดเขาก็จับเฟอร์กูสันได้ เขาถูกตัดสินจำคุก 5 ปี เพราะตำรวจรู้เรื่องการหลอกลวงอื่นๆที่เขาทำในอดีต หอไอเฟลก็ถูกเปิดขายเช่นกัน ในช่วงทศวรรษที่ 1930 วิกเตอร์ ลัสติกเป็นนักต้มตุ๋นที่มีชื่อเสียงอีกคน ซึ่งขณะนั้นอายุ 46 ปี เขาทำให้อเมริกายุคแจ๊สต้องสั่นสะเทือน เช่นเดียวกับทั้งโลกด้วย ขณะที่อยู่ในปารีส เขาทำข้อตกลงทางธุรกิจขนาดใหญ่ เขาขายหอไอเฟล และไม่ใช่ครั้งเดียว แต่ถึง 2 ครั้ง ข้อตกลงของวิกเตอร์ค่อนข้างเรียบง่าย เขาทำการพบปะกับผู้ที่ต้องการซื้อเศษเหล็ก เขาโน้มน้าวให้ผู้ซื้อเชื่อว่าหอไอเฟลจะต้องถูกรื้อ เพราะมันต้องซ่อมแซมครั้งใหญ่ ใครก็ตามที่เสนอราคามากที่สุดจะได้รับวัสดุไป เขาเป็นคนมีเสน่ห์และมีทักษะในการสื่อสารที่ดี ซึ่งช่วยให้เขาโน้มน้าวใจผู้ซื้อว่าหอไอเฟลจะกลายเป็นของพวกเขาจริงๆ หลังจากการซื้อเขามีหนังสือเดินทางปลอมหลายสิบเล่มและมักจะเปลี่ยนชื่อในขณะที่ทำข้อตกลงทางธุรกิจที่ผิดกฎหมายมีเรื่องเล่าในท้องถิ่นที่น่าสนใจที่น้ำตกวิชิตารัฐเท็กซัสในปี 1919 ชายคนหนึ่งมีความคิดที่จะโน้มน้าวผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นว่าเขากำลังจะสร้างอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ที่ยื่นขึ้นไปบนฟ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าตึกระฟ้าในปัจจุบัน เขารวบรวมเงินได้ 200,000 ดอลลาร์ จากนั้นก็สร้างอาคารที่สูงแค่ 4 ชั้น มันสูง 16 ฟุตและกว้าง 10 ฟุต ซึ่งเล็กกว่าที่ควรจะเป็นมาก การวัดที่เขานำเสนอในเอกสารไม่ใช่หน่วยฟุต แต่เป็นนิ้ว ซึ่งเป็นรายละเอียดที่นักลงทุนมองข้าม แน่นอนว่านักลงทุนที่คิดไอเดียดั้งเดิมได้หนีไปพร้อมกับเงิน ทิ้งความอับอายที่เรียกว่าตึกระฟ้าที่เล็กที่สุดในโลกไว้เบื้องหลัง ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 18 ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อบาบาร่าเออร์นี่เดินทางไปทั่วลิกเตนสไตน์ระหว่างการเดินทางเธอจะแบกสัมภาระขนาดใหญ่ไว้ที่หลัง เธอใช้ชีวิตแบบเร่ร่อน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอจึงมักหยุดเพื่อหาที่พักในคืนนี้ ทุกครั้งที่เธอหยุด เออร์นี่จะบอกเจ้าของโรงแรมว่าสิ่งของที่มีค่าที่สุดของเธออยู่ในหีบของเธอ จากนั้นเธอจะขอให้เจ้าของล็อกกระเป๋าไว้ในห้องที่ปลอดภัยที่สุดในโรงเตี๊ยม เจ้าของโรงแรมทำตาม พวกเขาไม่รู้ว่าไม่มีอัญมณีหรือเสื้อผ้าอยู่ในหีบ แต่มีเพื่อนร่วมทางของเธอที่จะโผล่ออกมาจากหีบ หยิบของมีค่าทั้งหมดแล้วหนีไปกับเออร์นี่อีกครั้ง และพวกเขาทำแบบนั้นนานถึง 15 ปี จนกระทั่งคู่หูนักเดินทางถูกจับได้ในที่สุด พนักงานขายเฟอร์นิเจอร์จากบริเวณอ่าวซานฟรานซิสโกค้นพบสูตรธุรกิจของเขาในช่วงทศวรรษที่ 1970 และ 1980 เขาติดป้ายโฆษณาในบริเวณนั้นมากมาย ซึ่งทำให้ผู้คนหงุดหงิดมาก จากนั้นเขาก็ยกระดับขึ้นไปอีก ถึงจุดหนึ่งเขาบอกทุกคนว่าเขามีหุ้น 50% ในเหมืองทองคำโกลเด้นกัน ซึ่งอยู่ติดกับ Truth or Consequence ในนิวเม็กซิโก ทุกคนได้ยินเรื่องที่พื้นที่ถูกเตรียมพร้อมสำหรับการขุดทอง และเรากำลังพูดถึงทองคำจำนวนมาก ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 93 ล้านเหรียญในแค่ปีแรกเท่านั้น บริษัทของเขาขายหุ้นซึ่งทำกำไรได้มหาศาล แน่นอนว่าทั้งหมดนั้นเป็นแค่เรื่องลวง คนขับรถบรรทุกคนหนึ่งไม่มีงานทำในปี 2010 เขาจึงเกิดความคิดที่ไม่ธรรมดาขึ้นมา เขาพยายามขายโรงแรมริสในลอนดอนในราคาเกือบ 300 ล้านดอลลาร์ ไม่เลวเลยสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อ เมื่อพิจารณาว่ามูลค่าที่แท้จริงนั้นสูงถึงกว่า 700 ล้านดอลลาร์ คนขับแสร้งทำเป็นว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับเจ้าของโรงแรมหรูหราแห่งนี้ เขายังแนะนำตัวเองว่าเป็นหุ้นส่วนด้วย เขาบอกว่าเจ้าของมีเหตุผลของตัวเองที่ต้องขายโรงแรมผ่านบุคคลที่ 3 และมาพูดคุยโดยตรงไม่ได้ ผู้ซื้อของเขายังให้เงินกับเขามากกว่า 1 ล้านดอลลาร์เป็นค่ามัดจำด้วย คนขับรถบอกว่าเขาได้รับข้อเสนอที่ดีกว่า เพราะงั้นเขาจะขายให้กับผู้ซื้อรายอื่น แต่จะไม่คืนเงิน ผู้คนพยายามขายสิ่งแปลกประหลาดบนอินเทอร์เน็ตด้วย ตัวอย่างเช่น ในช่วงต้นทศวรรษ 2000 เมื่ออินเทอร์เน็ตกำลังเติบโต และหลายคนยังไม่เข้าใจแนวคิดของการซื้อของออนไลน์ ชายคนหนึ่งจากออสเตรเลียพยายามขายทั้งประเทศบน eBay ใช่แล้ว คุณซื้อนิวซีแลนด์ได้ในการประมูล 1 เดือน และราคาเริ่มต้นคือ 0.01 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ผู้ที่ต้องการซื้อบางรายค่อนข้างจริงจังกับเรื่องนี้ เพราะงั้นราคาจึงสูงถึง 3,000 ดอลลาร์ ก่อนที่ eBay จะหยุดการประมูล